ครับสวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกผู้ทุกคนครับผมครับสำหรับคลิปนี้ครับ มาพบมาพอกันกับบ่าวแหลมพารวยครับผมกับช่องเก้าพารวยเซียนหน่วยพารวยนะครับเนาะครับแล้วก็ช่องหลักของบ่าวแหลมคือบ่าวแหลมพารวยครับมื้อนี้ครับพี่น้องจะพาพี่น้องมาติดตามเนาะครับเนาะกับเลขลาวพัฒนาครับผมครับสำหรับเลขลาวพัฒนาในงวดที่ผ่านมาครับวันพุธที่ สิบห้า ครับผมพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เลขที่ออก ห้าศูนย์เก้า เก้าศูนย์สอง ครับผมสามตัวบนครับพี่น้อง เก้าศูนย์สอง สองตัวล่าง เก้าเก้า ครับผมครับพี่น้อง เอฟ ซี ท่านใดที่โชคที่หมานกันนะครับเนาะบ่าวแหลมก็ขอแสดงความดีใจนำครับสำหรับพี่น้อง เอฟ ซี ท่านใดที่บ่ทันโชคท่านหมานครับผมมาด่วนๆฟ้าวๆจังซี่แสดงว่าบ่ธรรมดาเนาะพี่น้องเนาะครับซึ่งแนวทางของบ่าวแหลมครับผมครับก็มีพี่น้องครับผมได้ เฮกันอยู่เป็นประจำนะครับเนาะครับมีเขามีหลุดเนาะครับผมครับสำหรับตัวเลขก็เป็นเพียงแนวทางฝากพี่น้อง เอฟ ซี ครับผมครับให้ใช้วิจารณญาณในการติดตามในการรับชมนะครับเนาะครับคลิปวิดีโอครับผมเกี่ยวกับแนวทางเกี่ยวกับตัวเลขครับพี่น้อง ครับสำหรับลาวพัฒนาของบ่าวแหลมในงวดที่ผ่านมานะครับเนาะก็หลุดไปครับพี่น้องครับอธิบายพี่น้องฟังนิดนึงครับผมครับสำหรับเลขลาวครับผมครับ สำหรับครับผม สองตัวที่บ่าวแหลมจับคู่ครับผม เลขตัวนี้กับเลขตัวนี้เนาะพี่น้องครับก็คือจะเป็นเหมือนเลขวิ่งทั้งสองตัวเลยครับหกกับสองแต่บ่าวแหลมจะเลือกฟันให้พี่น้องครับผม เพียงตัวเดียวครับพี่น้องครับซึ่งการจับคู่บ่าวแหลมจะพยายามกันเอาตัวที่คิดว่าจะออกมากที่สุดครับผมมาเป็นตัวเด่นดังนั้นครับผมเวลาขยับก็คือขยับอยู่ที่ตัวเด่นนะครับเนาะครับ กะเสียดายอยู่ครับผมครับฟัน หกสองครับพี่น้องแต่ว่าเลขมันมาออกครับผมครับออกศูนย์สองนะครับเนาะครับซึ่งถ้าออกเก้าสองนี่จะบ่น่าเกลียดพี่น้องเพราะว่าหกกับเก้าบ่าวแหลมเป็นตัวเดียวกันครับผมครับซึ่งออกศูนย์สองนี่ถือว่าครับผมครับไกลเลยพี่น้องครับไกลเลยแหละครับผมอ่ะงวดนี้ครับผมพี่น้อง เอฟ ซี เขามาแล้วนะครับเนาะฝากพี่น้องครับผมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กันเอาไว้นะครับเนาะพี่น้องจับบ่พลาดครับผมฝากคุณพ่อคุณแม่ครับผมครับคุณพี่นะครับเนาะครับที่เอ็นดูครับผมทั้งช่องของบ่าวแหลมก็ขอให้พี่น้องเข้ามาแล้วครับผมรอติดตามเบิ่งแนวทางอยู่กะอย่าลืมครับพี่น้องสละเวลาไปกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวแหลมกันนำเด้อพี่น้องกลับบ่าวแหลมขอกราบขอบพระคุณพี่น้อง เอฟ ซี ทุกคู่ทุกคนครับผมที่ให้การสนับสนุนครับผมบ่าวแหลมด้วยดีเสมอมาครับผม อ่ะสำหรับมื้อนี้ครับผมพร้อมแล้วไปกันเลยครับกับหวยลาวพัฒนาของบ่าวแหลมครับผม ครับสำหรับเลขลาวพัฒนาครับผม มื้อนี้เนาะพี่น้องเนาะครับผมวันศุกร์ที่สิบเจ็ดพฤษภาคม ศุกร์ที่สิบเจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ลาวพัฒนา ลาวพัฒนา ครับมื้อนี้แนวทางนะครับเนาะของบ่าวแหลมพารวยครับผม ครับตัวหนังสือกะ เอียงแน่นะครับเนาะขอกราบประทานอภัยพี่น้องครับผม ครับแตกต่างจากนิดนึงนะพี่น้อง อ่ะไปเบิ้งเลขวิ่งกันเลยครับผม ใจร้อนแล้วพี่น้อง เอฟ ซี บนล่าง วิ่งรูดครับ คันเอียงก็ต้องขอกราบประทานอภัยนำเด้อพี่น้อง เดียงหามันตรงๆอ่ะครับผมไปเบิ่งเลขวิ่งกันเลยครับพี่น้อง วันนี้บ่าวแหลมครับผมฟันให้พี่น้อง เหมือนเดิม ครับเลขสามเด้อพี่น้องครับ <laughs> เลขสามบ่าวแหลมนี่ ก็จะเบิ่งบ่ออกนะพี่น้องเนาะ อ่ะเบิ่งให้เป็นเลขสามเด้อครับผม อ่ะ ขอให้มาเด้องวดนี้ครับผมสำหรับเลขสามครับผมตัวเด่นตัวเน้นฟันให้พี่น้องสายวิ่งสายลูดบ่ควรพลาดกันครับผมครับกับแนวทางลาวพัฒนาบ่าวแหลมครับพี่น้องครับเลขวิ่งนี่ถือว่าเก่งครับพี่น้องพี่น้องต้องมองถึงสถิติเนาะครับเนาะครับเข้าหลุดเข้าหลุดครับนี่คือการคำนวณครับผมครับจังใดก็ฝากพี่ฝากน้องครับผมพิจารณากันเบิ่ง อ่ะเบิ่งกันต่อเลยครับผม จับคู่ครับพี่น้องฟันเน้นๆเลยครับผม ครับ สามแปดเน้นๆครับพี่น้องครับ พี่น้อง เอฟ ซี ครับผมไปชอบเนาะครับเนาะครับแนวทางอย่าลืมครับผม คนละหนึ่งแชร์หนึ่งไลค์เนาะครับเนาะ ครับมื้อนี้ก็ขอให้พี่น้องครับผมสมหวังครับ กับลาวพัฒนา ถึงจะมาแบบ ด่วนๆเนาะพี่น้อง ครับ ก็บ่ค่อยเฮ็ดให้พี่น้องผิดหวังกัน ลองเอาไป เบิ่งเนาะครับเนาะเทียบเคียงกันครับผมกับ เลขเด่นเลขด่วนเขาเจ้าครับผม ครับของบ่าวแหลมเนี่ยก็บ่ธรรมดาคือกัน ครับพี่น้อง เอฟ ซี พิจารณากันเบิ่งครับ อ่ะไปเบิ่งครับผมจับคู่เนาะครับเนาะตัวกันตัวรองครับผม ขออนุญาตขยับนิดหนึ่งครับ เวทีมันสิ ครับ ครับสำหรับครับผมตัวกันครับพี่น้องครับงวดนี้นะครับเนาะ ไฮไลท์ก็ทุกงวดนิดนึงครับผมกันไว้บ่มักบ่ต้องเอาครับพี่น้องเอาแต่ตัวเด่นครับแล้วก็ขยับหาเอาครับผม หนึ่งเจ็ด หนึ่งสาม หนึ่งแปด ครับ หนึ่งเจ็ดหนึ่งสามหนึ่งแปดครับพี่น้องครับนี่คือตัวกันนะพี่น้องเนาะครับตัวกันตัวร่องครับผมครับของแท้ครับพี่น้องตัวกัน กันให้พี่น้องอีกสองคู่ครับผม ครับเพื่อความบ่ประมาทเนาะครับเนาะ กัน สามหก สามเจ็ดครับสำหรับสามหกกะพี่น้องกันซ้ำอีกนี่เด้อครับผมครับกันสามเก้ากันไว้นำ ครับ ยังมันก็เกิดขึ้นได้เนาะพี่น้องเนาะ ครับ อ่ะเป็นยังไงกันบ้างครับผมมักชอบกันเนาะครับเนาะอย่าลืมกดติดตามไว้ครับผมครับเข้ามาเห็นคลิปนี้แล้วอย่าปล่อยผ่านครับอย่าพลาดเนาะครับเนาะเอาไปเบิ่งสำหรับครับผมเลขสามตัวกันครับพี่น้อง หนึ่งเจ็ดหนึ่ง หนึ่งสามแปด เจ็ดหนึ่งสาม เจ็ดสามแปด ครับฝากพี่น้องครับผมครับกับแนวทางนะครับเนาะลาวพัฒนาครับผมครับมาแบบด่วนๆครับผมขอให้พี่น้อง เอฟ ซี ของบ่าวแหลมทุกคู่ทุกคนครับผมโชคหมานร่ำรวยกันทุกคู่ทุกคนครับ แนวทางครับผมมีพี่น้องครับผมครับอาจจะมาสายแน่เนาะครับเนาะครับทางวันนี้เข่าครับผมหลังให้ออกเจอกันทันทีเนาะครับเนาะครับมันบ่เข่าบ่าวแหลมก็บ่อยากลงให้พี่น้องครับด้วยความห่วงใยแหละพี่น้องครับบ่มีแนวอื่นครับฝากพี่น้องครับผมสำหรับท่านใดเนาะครับเนาะครับ สนใจเข้ากลุ่มครับผม ไอ ดี ไลน์ เนาะครับเนาะจะขึ้นไว้ครับผมอยู่ที่ปกเนาะพี่น้องเนาะครับผมกะอย่าลืมครับผมครับเข้ามา ครับบ่าวแหลมส่วนใหญ่จะอยู่ในห้องหวยครับพี่น้องครับอยู่กับพี่กับน้องครับสำหรับคลิปนี้นะครับเนาะก็ฝากพี่ฝากน้อง เอฟ ซี ครับผมครับเอาไว้ครับผมครับ ไอ ดี ไลน์ ศูนย์ เก้า แปด เก้า เก้า หนึ่ง แปด สอง ศูนย์ แปด เนาะครับเนาะครับสำหรับพี่น้อง เอฟ ซี ท่านใดที่ต้องการเข้ากลุ่มครับผมครับแอดไลน์เข้ามากันได้เลยครับพี่น้องเข้ามาอยู่นำบ่าวแหลมเบิ่งครับผมว่าหวยหุ้นบ่าวแหลมครับผมเจ๋งหรือบ่เจ๋งนะครับเนาะเข้ามาติดตามกันเบิ่งผลงานบ่าวแหลมครับผมครับในเร็วๆนี้ครับจะมีเนาะครับเนาะคลิปหวยหุ้นลงให้พี่น้องครับผมได้เบิ่งทั้งช่อง YouTube กันนำครับเพื่อพี่น้อง เอฟ ซี ท่านใดสนใจครับผมบ่สนใจสามารถเลื่อนผ่านกันได้ครับอ่ะสำหรับคลิปนี้ครับขอให้พี่น้อง เอฟ ซี ของบ่าวแหลมทุกคนทุกคนโชคหมานร่ำรวยบ่าวแหลม ครับขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม